ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปนะคะ กินเขาเรียกว่าอะไรอะ
วิตามิน
วิตามิ
ซีเม็ดฟู่อะ
นซีเม็ดฟูนะคะอ้าวของมา วู้ ว้าเอาใหม่เอาใหม่ของมา ได้ <laughs> แล้ว น้ำ
ไหนดูก่อนสิ
ตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินซีฟลูนะ ของตกของตก อ่ะ อันนี้น้ำนะคะน้ำ แล้วเราจะวางตรงไหนแม่ขอสมุดหน่อยสมุดมันเป็นนี่กันน้ำ เปิดเลย แม่ไม่ยอมให้นะแม่ห่วงสมุด ให้ได้มา2 เม็ดเลย
หืม
เดี๋ยวเอาเม็ดหนึ่งเก็บ มันได้มา2 เม็ด เม็ดก็จะไม่เหมือนเม็ดฟูทั่วไปที่มันจะเป็นหนาๆเนาะ อันนี้มันก็จะบางมาแถบหนึ่งเนี่ยบางเนาะ บางไหม ใส่ลงไปเลยนะ แล้วมาดูความฟูของมันกัน โอ้สวยแม่เอามือถอยดิ ทุกคนดูสิสวยอ่ะเฮ้ย ไม่ต้องคนเลยนะ น้ำเริ่มกลายเป็นสีชมพูแล้ว ตัวนี้
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันละลายหมดอ่ะ
เราจะดูที่ตูดค่ะ <laughs> ดู ขออนุญาตนะคะ ดูที่ก้นแก้วมัน เราจะเห็นบางๆเนาะ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อฟองหมดนะคะ ก็คือถ้าฟองหมดนะ เนี่ยดูฟองข้างใน มันก็จะฟูๆแล้วมันก็จะได้ยินเสียงนะนั่นแหละ เมื่อฟองหมดแล้วเสียงหาย นั่นแหละก็คือได้แล้ว ไม่ได้ นี่ทุกคนเม็ดลอยแล้ว เม็ดลอยแล้ว
อืม
จะหมดแล้ว นี่ทุกคนเรามากินไอ้วิตามินซีละลายนะ นี่เห็นไหมเห็นผงข้างบนไหม นี่นะผงข้างบนอะละลายหมดแล้ว
อืม
รอเป็นเม็ด อันนี้นะเป็นตานมแต่เรากินวิตามิน เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่ง ให้เรานะเขย่าแบบนี้นิดนึงนะ ขยับมาหน่อย ถ้าฟองเป็นอย่างนี้ค่อยๆขึ้น แล้วเสียงเริ่มหายจะไม่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมไม่ค่อยได้ยินเสียง ก็คือกินได้เลยเรามาจามาลองชิมอันนี้แม่กินไปแล้วนะแก้วหนึ่ง แต่ตอนนี้คันมากเลยเอาน้ำชิม ซ่าเปรี้ยว
<laughs> ไง
ความจริงอันนี้ของพี่นั้นนาเพชรน่าจะซื้อมาให้พี่หยกเนาะ แล้วเขาก็ไม่กินแล้วก็เลยต้องมากินแทน one two three
แม่ว่ามันกินแล้วมันชื่นใจอะ
ถ้าเราไม่ค่อยๆกลืนอ่ะนั่นแหละ เรากินแล้วเราก็กลืนเลยอ่ะนั่นแหละหรือว่าถ้าเราอมไม่เยอะแล้วเราก็กลืนทีละอึกละอึกอ่ะอย่างเงี้ย ฟิน แล้วทีวีทำไมไปอยู่บนตู้เสื้อผ้าหนูล่ะแม่ <laughs> เราจะถ่ายจนจะกินหมดแก้วนะทุกคนมีแค่ one two three อ่ะแต่เดี๋ยวก่อน วันนี้ขอให้ความรู้ด้วยก็คือ เราจะท่องความขวัญวันเด็ก เด็กไทยวิถีใหม่รวมใจสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมขอบคุณค่ะ
<laughs> เก่งมาก
ให้ความรู้ด้วยนะ ไม่ใช่หรอกดูบนกระดานแม่เขียนไว้ <laughs> ตาย
จะฉี่แล้วที่นอนมาลากกินน้ำหมดแก้ว
ไม่ฉี่ เดี๋ยวก็ฉี่ก่อน แม่ป.2แล้วนะ
ฮะ
ป.2แล้วนะ
พอสองแล้วจะฉี่ไหม
ไม่ฉี่จะเคยครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ตอนนั้นรู้ตัวนะก็ฝันว่าอยู่ในห้องน้ำ <laughs> ก็หนูฝันว่าอยู่ในห้องน้ำแต่มันมีตอนนึง <coughs> นานๆและนอนอยู่ฝันว่าอยู่ในห้องน้ำ เตือนใจไว้ก่อนไม่ใช่ห้องน้ำจริงแล้วฝันอ่ะ อ่านไว้ก่อน <laughs> ตื่นมาตอนเช้าปวดฉี่ เรียกแม่ แม่เพราะเราไม่กล้าออกจากห้อง แม่ก็ขายของไปอ่ะไม่สนใจเราเพราะไม่เปิดประตูไว้ไงแง้มแค่นิดเดียวไง แล้วดู ใช้โทรศัพท์ลูกด้วยนะมันผ่านการใช้มาแล้วแม่ก็เคยใช้พี่หยกก็เคยใช้แล้วอันเนี้ยหนูมาใช้กล้องก็แตกแล้วไม่ใช้มันคงไม่มีแล้วดูเครื่องนี้ทุกคนหยิบให้หน่อย เดี๋ยวขว้าง เครื่องนี้ดูสิ แตกตรงนี้แล้ว ยังจะให้เอามาเล่นของตัวเองอะดี มีแค่รอยร้าว แต่ดูของเขาสิเนี่ยถลอกปอกเปื่อยเลยเนี่ย พอเปิดเครื่องแล้วจะมีแสงตรงเนี้ยคนอย่างเงี้ยออกมา คุณแม่จะเอาไปไหนคะวิตามินซีอ่ะเอาคืนให้หน่อย
จะหมดไหมแก้วเนี้ย
หมดสิคะ แต่ว่าอย่าคุยวันดูดิ อย่าฟังนะทุกคนตอนเลยอะ ทุกคน อันนี้แม่ใหญ่ให้นะ แม่ใหญ่ก็คือแม่ของแม่ แม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
42 43แล้วเนี่ย
42 43แล้ว แล้วแม่ใหญ่ล่ะ59 59จะ60แล้วมั้ง ยายแมวก็น่าจะ61แล้ว แล้วสรุปเรามาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย มาคุยเรื่องอันนี้หรือว่ามาคุยเรื่องอายุ พ่อใหญ่ก็61หรือ62ตอนนั้นหนูถามพ่อใหญ่ว่าอายุเท่าไหร่ ตอบ62พอถามว่า61หรือเปล่า ตอบ61งง งงแน่นอน วันดูดี อ่ะ หมดแก้วนะ
หมดเหรอ ไม่หมดมั้ง <laughs>
<laughs>
โอ้มันแบบไล่ลมนะมันเป็นฟูฟูมันไล่ลมใน ท้องไหม
เออจริงกินแล้วเหรอ
พอมันกินแล้วมันแบบมันไล่ลมในท้องอ่ะ มันจะเลอออกอ่ะใช่ไหมที่แน่นๆนะใช่ป่ะ
หมดแก้วไหม
อ่ะ
แม่ว่าหมดไหม
หมดหมดค่ะรอบนี้หมดหมดไม่หมดค่ะแม่ว่าไม่หมด
แม่ว่าหมดไหม
มาลุ้นกันว่าโบตั๋นจะหมดแก้วไหมหมดแก้วไหม ไม่หมด <laughs> โบตั๋น โบตั๋นจะอ้วกไหมเนี่ย <laughs> โอ๊ย
มันไล่ลมในท้อง
น่าจะ เนี่ยมันน่าจะแบบไล่ลมแหละ มันฟูฟูๆเนี่ยนะ
อืม
หมดเกลี้ยง
เลย
โอเค หมดเถอะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย ไอริน